สวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNPTractor นะครับผมวันนี้มีรถขุดเข้ามามาหนึ่งคันนะครับ เป็นรถขุดของแบรนด์ Komatsu พี ซี ยี่สิบแปด ยู ยู นะครับ คันนี้จะเป็นแท็กยางนะครับผม แท็กยางใหม่นะครับผม สวยๆเลยจากญี่ปุ่นนะครับ และทางบริษัท CNPTractor เราได้ทำการพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับ ช่วงล่างพ่นทุกจุดแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่อง สาม ดี เจ็ดแปด นะครับผมเป็นเครื่องดีเซล สาม สูบนะครับ แล้วก็ปั๊มจะเป็นปั๊มเฟืองนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นสีสภาพเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วจุดเด่นของตัวนี้ก็คือสามารถเข้าพื้นที่แคบได้นะครับ แล้วก็จะยกสูงกว่าตัวปกติทั่วไปนะครับ ครับผมสำหรับชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ชั่วโมงทำงานจะน้อยมากๆเลยคันนี้ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะเดิมจากญี่ปุ่นเลยนะครับ เป็นเบาะของโคมัสุของแท้เลยครับ ครับผมสำหรับคันนี้ผมจะตั้งราคาไว้ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม